สนับสนุนโดย ผู้นำระบบสัญญาณกันขโมยแบบไร้สายแม็กเวลโทร ศูนย์ สอง สาม เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ สีนิปปอนทริปเปิลชิลสีทาบ้านคุณภาพสูง มาพร้อมด้วย สี่ คุณสมบัติของสีรักโลก ทนทานนานนับ สิบ ปี บริษัท พี ที ที แท้งเทอร์มินอล จำกัด เสือมอต้า ปูนก่อ ปูนฉาบสำเร็จรูป สำหรับอิฐมอญ อิฐมวลเบา ใช้เสือมอต้า
มิสเตอร์เพนศูนย์รวมจำหน่ายผลิตภัณฑ์รักษาเนื้อไม้คุณภาพสูง บอนเด็ก ซาโดลิน เจ สิบเอ็ด และตัวแทนจำหน่ายสีนิปปอนเพนพบกับผลิตภัณฑ์อีกมากมายที่มิสเตอร์เพนได้แล้ววันนี้ ที่สาขากระทิงลาย เทพประสิทธิ์ พัทยานาเกลือ หัวหิน เกาะช้าง อโยธยา ภูเก็ต สมุย โทร ศูนย์ สอง แปด เก้า หก สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง ถึง ห้า หรือ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ สาม สี่
ซิสตาดีร้อยอะคริลิกทาหลังคา ไม่ว่าจะเป็นรอยรั่วซึมบริเวณหลังคา น้ำเข้าบริเวณปีกนก รอยรั่วของรางน้ำ ปัญหากวนใจในหน้าฝนจะหมดไป เพียงใช้ซิสตาดีร้อยทาบริเวณที่เกิดรอยรั่ว สามารถทาสีทับได้ให้กลมกลืนกับสีหลังคา ทนแดด ทนฝน กันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงแค่นี้คุณก็หมดปัญหาน้ำรั่วซึมด้วยซิสตาดีร้อยอะคริลิกทาหลังคา คุณภาพที่มืออาชีพไว้วางใจ แพทเท็กซ์กาวพลังตะปู พี แอล ห้าสิบ ที่ช่างมืออาชีพต่างให้การยอมรับ รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม ต่อพื้นที่หน้าสัมผัสเพียง หนึ่ง ตารางเมตรเท่านั้น แพทเท็กซ์กาวพลังตะปู พี แอล หกสิบ เหมาะสำหรับงานภายในและภายนอก ติดวัสดุผิวมันทุกประเภท แห้งเร็ว แรงยึดติดสูง ไร้รอยตอกตะปู แพทเท็กซ์กาวพลังตะปูมิเรอร์ติดกระจกเงา กาวแห้งแล้วไม่แห้งกรอบยังมีความยืดหยุ่น ติดแน่น ติดทน
นึกถึงสีก็นึกถึงสีนิปปอนค่ะ พยายามจะ สุดๆหากลิ่นมานะคะ ก็อืมนะสบายใจอย่างที่เขาบอกเราจริงๆว่ามันปลอดภัย
ปูนซีเมนต์สำเร็จรูปเสือมอต้าใช้ง่ายประหยัดเวลาผสมน้ำใช้ได้เลย ปูนก่อปูนฉาบทั่วไปแรงยึดเกาะสูงทนทานแข็งแกร่งฉาบลื่นเบาแรงใช้สำหรับก่อผนังอิฐมอญอิฐบล็อกเท่านั้นปูนก่อปูนฉาบอิฐมวลเบามีสารอุ้มน้ำสูงยึดเกาะมากเนื้อปูนเหนียวฉาบลื่นแห้งช้าใช้สำหรับก่อฉาบอิฐมวลเบาโดยเฉพาะหาซื้อได้ตามร้านซีเมนต์ไทยโฮมมาร์ทและร้านวัสดุก่อสร้างทุกสาขาใกล้บ้านคุณปูนสำเร็จรูปต้องเสือมอต้าผสมน้ำใช้ได้เลย
บ้านคุณมีปัญหา อยากปรึกษาใครสักคน ไม่อยากจะทนกับเรื่องร้าวร้าวไม่อยากจะเจอกับวันร้อนร้อน จะรั่วจะซึมจะทรุดจะซ่อมจะต่อเติมอาจารย์สำเริงจะช่วยตอบ อาจารย์สัญชัยจะช่วยไข กับคำถามที่คุณอยากรู้คำตอบ ช่างรู้คู่บ้าน ช่างรู้คู่บ้านทุกคำถามเรามีคำตอบ ทุกปัญหาเรามีทางออก ไม่ต้องกลัวช่างรู้คู่บ้าน ช่างรู้คู่บ้านทุกปัญหาเรามีทางออก ทุกคำถามเรามีคำตอบให้คุณช่างรู้คู่
ครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการช่างรู้คู่บ้านกับสามสอวันนี้สุวิชาสำเริงและผมสัญชัย ขนานในรายการช่างรู้คู่บ้านที่เราจะพูดคุยกันวันนี้นะครับท่านที่ติดตามถ้ามีคำถามต้องอย่างรวดเร็วเพราะว่าวันนี้รายการเราจะสิ้นสุดตอนแค่บ่ายสองโมง
ครับ
ปกติจะเป็นบ่ายโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะครับแต่ว่าหลังจากบ่ายสองนั้นมี รายการต่อเนื่องเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเฉพาะเสาร์นี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแจ้งท่านผู้ชมที่ติดตามว่า ถ้าได้ติดตามรายการเรานั้นนะครับอาทิตย์นี้เป็นรายการสดแล้วก็อาทิตย์หน้า
ครับ
อีกอาทิตย์หนึ่งที่เป็นรายการสดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามท่านต้องเปิดดูเราเร็วขึ้นสำหรับคนนอนตื่นเช้าคือตีห้าครึ่งถึงหกโมง
อืม
อ่าและคอยติดตามนะครับอาอาจจะเป็นเทปแรกแต่เป็นเทปแรกที่เรามีสามช่วงอาจารย์ ช่วงแรกก็คือรอบบ้าน ดี ไอ วาย
ครับ
อ่าจะมี ดี ไอ วาย ให้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วก็สามารถที่จะทำเองได้ ช่วงที่สองเนี่ยเป็นเที่ยวรอบบ้าน
อืม
อ่าเราจะพากันไปเที่ยว เที่ยวรอบบ้านของอาทิตย์ที่เป็นเทปเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของพาไปดูบ้านสำเร็จรูป
อืม
อืมนะครับส่วนช่วงสุดท้ายก็ตอบคำถามเหมือนเดิม
ครับ
ท่านสามารถฝากคำถามได้ที่ Line ของเราคือ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า หก หก สี่ นะครับแต่วันนี้ยังเป็นรายการสดที่ เปิดสายให้ท่านผู้ชมได้โทรกันเข้ามานะครับแล้วก็กดไลค์กันที่แฟนเพจเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กูไกรู้ G O O G A I R U กูไกรู้อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากไหม
ครับ
ก็ก็ฝากในเรื่องนี้ไง
บ้านโฟมหรืออ๋อหนังสือเล่มนี้
เล่มนี้ฟรี
อ่าเล่มนี้ฟรี
คือความจริงก็เขียนเองอะแต่ว่าคนเขียนการ์ตูนเขามีทีมงานเขียนนะฮะเล่มนี้แจกฟรีนะครับท่านไปได้ก็คือง่ายๆเป็นแบบเหมือนซ่อมบ้านแบบการ์ตูนนะฮะไม่
ครับ ครับ อืม ครับอืม
อ่าก็ข้างล่างก็ก็เขียนโดยผมนั่นแหละ
โดยอาจารย์สำเริงฤทธิ์พริ้งที่เขียน
อ่าไม่กลัวฝนเขาเขาแจกฟรีนะครับท่านไปไม่ใช่ไปตามปั๊มนะไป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 ตามร้านวัสดุก่อสร้างสีเคมีภัณฑ์นะจะมีครับ
ครับ อ่า ร้านที่ขายประเภทเชลฟินโค้ด
ใช่ครับ อ่า
อ่าคือวัสดุกันรั่วกันซึมประเภทหนึ่ง
ครับ
ของเชลฟินโค้ดเนี่ยก็ถ้าไปตามร้านก็จะได้
ครับ
อืม
รับแจกแต่เข้าใจว่าเงื่อนไขการแจกอาจจะไม่ได้มีทุกร้าน
ครับ
อืมใช่ใช่
เดี๋ยวท่านไปทำไมไม่มีนะครับบางร้านอาจจะมีบางร้านอาจจะไม่มีก็ลองสอบถามดูหรือเขาอาจจะมีเงื่อนไขในการแจกอันนั้นต้องไปถามดูแต่ว่าที่อันนี้อาจารย์สำเริงได้มาก็ให้รู้ว่า
ใช่ ครับ
อันนี้โดยอาจารย์สำเริงฤทธิ์พริ้ง
ครับ
หรือถ้าเกิดท่านที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถโทรไปได้ที่ ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด เก้า หก เก้า หก นะครับอ่าอันนี้ก็เป็น
เป็นการ์ตูนนะเป็นการ์ตูนง่ายๆนะครับเป็นการซ่อมบ้าน
ครับ อ่าให้ดูสักนิดนึงอาจารย์บอกการ์ตูนง่ายๆเป็นแบบนี้อ่า
เป็นการ์ตูนง่ายๆคือคือเป็นการ์ตูนสสไตล์ผมแหละ
ครับอืม
ครับ
นะก็คือสไตล์ง่ายๆนะก็คืออย่างเงี้ยประมาณนี้ครับนะก็คือเป็นรูปการ์ตูนวิสุกรไม่ใช่ไม่ใช่ตัวผมนะฮะแต่ว่าหมายถึงว่าเป็นการมีปัญหาแล้วแก้ยังไงง่าย
ครับ ครับ ครับ
รวบรวมเรื่องฮิตฮิตฮอตฮอตนะครับ
ๆฮิตฮิตอ่าฮอตฮอต
อืม
อ่า
ฮิตฮิตนะ
ครับ
ที่ที่เกี่ยวกับเรื่องเรื่องพวกบ้านรั่วโดยเฉพาะตอนนี้มันจะหน้าฝนแล้วไงนะ
ครับ
ครับ
มันจะฮอตฮิตมันมันจะออกมาในช่วงนี้พอดีเลยนะฮะ
อ๋อ
ครับ
อ่าขอได้นะครับอ่าฟรีนะฮะไม่ต้องอ่าไม่ต้องมาขอในรายการนะแต่ว่า
อืม เราไม่ได้แจกในรายการรายการไม่เราไม่ได้มีแจกต้องไปที่ที่นู่นนะครับแต่ว่า
เราไม่แจกรายการนี้ท่านขอขอในรายการครับ
ทำให้รายการที่ทำให้เราอยู่ทำให้รายการเราอยู่ได้นะครับต้องขอบคุณนี่เลยอาจารย์ผู้สนับสนุนใจดีของ
ครับ
อืม
เราตั้งแต่สีนิปปอนเพนท์
ครับ
ครับ
นะครับสีนิปปอนเพนท์เนี่ยเดี๋ยวต้องคอยติดตามอาจารย์เดิมเนี่ยที่บ้านผมเนี่ยเคยใช้สีนิปปอน
อืม
three in one
ครับ
แต่ตอนนี้บ้านหลังใหม่ที่กำลังจะทาสีเนี่ยอาจารย์เห็นเนี่ยกำลังเก็บงานอยู่นะครับก็จะทาใหม่ด้วยสีนิปปอน
อืม อืม
three in one ดูราเฟส ทาแล้วเป็นอย่างไรเนี่ยคอยติดตามนะครับจะเอามาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันนะครับอันนั้นคือนิปปอนนะครับรวมทั้งปตทแท้งนะครับที่ให้การสนับสนุนรายการช่างรู้คู่บ้านและที่สำคัญเนี่ยอาจารย์เสือมอต้า
อืมอืม ครับอ๋อครับ
อืมปูนก่อปูนฉาบสำเร็จรูปนะครับต้องบอกว่าเวลาท่านจะใช้ก่ออิฐบล็อกอิฐอิฐมอญเนี่ยท่านก็ใช้เสือมอต้าก่อแต่ถ้าเกิดท่านใช้อิฐมวลเบาเนี่ยมันจะมีเสือมอต้าที่เป็นปูนก่อแล้วก็ปูนฉาบสำหรับ
อืม อืม อืมอืมอืม
งานอิฐมวลเบาโดยเฉพาะ
ครับอืม
นะครับแล้วก็ฉาบหนาไม่เกินหนึ่งเซนนะครับส่วนถ้าเกิดจะเดินท่อเนี่ยหลายคนบอกเอ๊ะจะเลือกท่ออะไรดีนะครับก็เลือกท่อตราช้างผู้เชี่ยวชาญเรื่องของระบบท่อ
อืม อืม อืม
เพราะท่านคือผู้เชี่ยวชาญที่จะให้การ เดินท่อต่างๆในบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำท่อประปาท่อไฟท่อสายไฟนะครับก็มีหลากหลายให้เลือกนั่นคือทั้งหมดของผู้สนับสนุนรายการเรานะครับจริงๆเรามีอีกเจ้าหนึ่งคือ
ครับ
อืม
มิสเตอร์เพนอาจารย์
ครับ
อืม
มิสเตอร์เพนเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทั้งสีและเคมีภัณฑ์นะครับก็เดี๋ยวผมทำสปอตเสร็จก็คง
ครับ
นำเสนอให้อีกช่องทางหนึ่งนะครับแล้วก็เดือนหน้าอาจารย์
อืม
เราจะมีผู้สนับสนุนรายการเราเพิ่มเติม
อืม
จากผลิตภัณฑ์ชไนเดอร์
โอ้
อืม
พวกพวกพวกตู้ไฟตู้ไฟ
นะครับ พวกตู้ไฟนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นผู้สนับสนุนรายการที่ให้การสนับสนุนรายการช่างรู้คู่บ้านของเราเอาเป็นว่าช่วงนี้ท่านที่ติดตามนะครับมีคำถามก็สามารถโทรเข้ามาในรายการได้ที่
ตู้ไฟ
ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม หนึ่งถึงสามนะครับเรามีเวลาพูดคุยกันถึงไม่เกินบ่ายสอง
อืม
นะครับเพราะวันนี้รายการเราจะเหลืออยู่แค่ประมาณครึ่งชั่วโมงสำหรับวันนี้นะครับแต่อาทิตย์หน้าก็ยังสามารถติดตามกันได้ตามปกติที่เป็นรายการสดอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับเราไปรับสายแรกกันดีกว่าอาจารย์มีสายเข้ามานะครับจากคุณกรณ์จังหวัดอุดรธานีสวัสดีครับคุณกรณ์ครับ
อืม
สวัสดีครับอาจารย์ทั้งสอง
ครับผมครับ
อาจารย์ครับอยากทราบว่าหลังคาบ้านระวังระหว่างเมนทอนชิปกับหลังคาซีแพคนี้อันไหนจะดีทนทานกว่ากันครับ
ครับ ครับ ครับ
อืม ความจริงก็ก็ต้องต้องเลือกว่าชอบอะไรนะคือถ้าถ้าหลังคามิเตอร์ชีตเนี่ยมันลาดเอียงได้ประมาณสามองศานิดเดียวก็ได้แล้วแต่ถ้าโมเนียนี่ต้องอย่าน้อยกว่ายี่สิบห้าองศาชอบความลาดเอียงเยอะๆตั้งๆต้องใช้โมเนีย
อืม
แต่ถ้าชอบความลาดเอียงน้อยๆก็ใช้เป็นพวกมิเตอร์ชีตไปครับ
อ๋อแล้วความทนทานล่ะครับ
เอาความจริงทนทานพอกันเพราะว่ามาทนทาน ห้าหกสิบ ปีพอกันอยู่แล้วครับอยู่เท่าคอนกรีตอะหลังคาเนี่ย
ครับ
อ๋อ
เพราะเป็นคอนกรีตนะอันนั้นเป็นเหล็กก็ทนทานเท่ากันอยู่แล้ว
อืม ครับ
ครับ
ครับแล้วแล้วราคาค่าก่อสร้างครับอาจารย์
อ่ะไม่ต้องกังวล อ๋อเนื่องจากมิเตอร์ชีตนั้นมันมันเลือกได้มีหลายเกรดนะฮะมันก็ถูกกว่าอยู่แล้วเพราะมันเบาแค่สามกิโลทำให้โครงเหล็กเล็กลงไปหมดแล้วครับครับ
ครับ อืม
อ๋อ
ราคาก็จะถูกลง
ถูกลงครับถูกลงครับ
ครับ เดี๋ยวนี้เมทัลชีตมีแบบเป็น ลอน
เป็นลอนเป็นลอน
ลักษณะคล้ายๆเหมือนกับกระเบื้องเลยแต่ว่าจริงๆพอผลิตไปดูใกล้ๆนี่คือเมทัลชีต
อืมใช่ใช่ใช่ เป็นมิเตอร์ชีต
เลือกตามความชอบได้เลยครับ
เอ่อ อาจารย์แล้วก็เวลาลมพายุมาในไอเมนทอนชิปมันจะอยู่ลมไหมครับ
ครับ
โอ้สบายมากอยู่แล้วเพราะมันมันไม่ได้วางไว้เฉยๆนะมันถูกคลิปล็อกไว้
ครับ
หลังคาทุก
คือไม่ได้วางเฉยๆมันมีการยึดครับ
หลังคาทุกชนิดอะไม่มีปลิวลมอยู่แล้วครับหลังคาทุกชนิดไม่ชอบเพราะมันยึดอย่าง
อ๋อครับ ส่วนส่วนมากบ้านผมเขาจะใช้ไอ้แบบสกรูยิงไอ้หัวเกลียวปล่อยนะฮะ
ใช่ครับเป็นเป็นแบบคลิปเป็นแบบสกรูยิงไงถ้าเป็นโรงงานก็ใช้คลิปล็อกครับ
ครับ อืม ครับ
อ๋อ
ไม่ต้องกังวลเรื่องปลิวเพราะว่ามันมันทนทานแข็งแรงมันทนแดดทนฝนอยู่แล้วครับ
ครับ
ครับอาจารย์ทีนี้ผมอยากเออทีนี้มันจะสงกรานต์แล้วพอดีจะแบบว่าจะไปทำเอ่อตรงรั้ววัดเนี่ยคือคือเป็นเป็นธาตุของบรรพบุรุษอยู่ทีนี้สีมันเก่าอยากทำทาสีใหม่ช่วยแนะนำว่าทำยังไงมีมีวิธีการอย่างไรนะครับ
ครับ ครับ จะทาสีใหม่
อืม
จริงๆวิธีการคือต้องล้างสีเก่าออกก่อนใช่ไหมคุณสุริยามี
อืม
ครับ
คำแนะนำ
ก็ขูดลอกสีเก่าออกให้หมดนะครับโดยเฉพาะรั้วที่อยู่ภายนอกเนี้ยก็จะมีสิ่งสกปรกเยอะนะครับใช้ขูดล้างขัดให้ดีๆเลยนะครับเพราะตอนช่วงนี้นี่แดดแรงอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องความชื้นเราก็ขัดเอาสิ่งสกปรกออกให้หมดจากนั้นเนี่ยก็ไปซื้อสีรองพื้นปูนเก่านะครับสีรองพื้นปูนเก่าก็เตรียมไว้แล้วก็สีทับหน้านะครับคราวนี้ก็พอหลังจากที่กำแพงรั้ววัดเนี่ยนะครับคือแห้งสะอาดแล้วไม่มีความชื้นแล้วก็ทาสีรองพื้นปูนเก่าหนึ่งรอบจากนั้นก็ทาสีทับหน้าสองรอบนะครับโดยเลือกสีถ้าจะทำทั้งทีตอนนี้นะครับก็อย่างน้อยก็เอาเป็นสีเช็ดล้างทำความสะอาดได้นะครับอย่างพวก
ครับ ครับ ครับ
สีนิปปอนนะ ทรี in วัน หรือ วินเล็กไฮบริดชิลอะไรพวกนี้นะครับอืม
เอออยากใช้ของนิปปอนนี่แหละครับ
ครับ
อ่าดีเลยครับ
ประมาณนี้ครับนะครับผม
ครับผม
ครับครับเดี๋ยวอาจารย์นิดนึงเวลาทำความสะอาดใช้แปรงทองเหลืองหรือเปล่าครับ
โอเค
ใช้แปรงพลาสติกแล้วกันนะครับ ใช้ใช้แปรงพลาสติกขัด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 ตรงบริเวณที่มันเป็นสกปรกมากๆนะครับหรือว่าขัดล้างไปทั้งทั้งกำแพงทั้งหมดเลยนะครับ
อ๋ออาจารย์
ตรงส่วนที่สีออกก็ออกไปก็ก็ก็ช่างถ้าถ้าไม่ออกก็คือไม่ออกก็คือมันยังติดดีอยู่ก็ปล่อยทิ้งไว้ครับ
อ๋อครับใช้ใช้น้ำ
หลักๆแล้วเอาฝุ่นฝุ่นละอองแล้วก็พวกสิ่งสกปรกออกไปเท่านั้นเองครับ
อาจารย์ใช้น้ำล้างไหมครับ
ถ้าถ้าล้างได้ก็ดีครับ
อ๋อ
แต่ว่าก็คือต้องรอให้ก่อนที่จะทาสีรองพื้นปูนเก่าเข้าไปใหม่ก็คือให้มันแห้งสนิทก่อนครับโดนแดดเต็มๆไปก่อน
ครับผมอืม
อาจารย์ทวนอีกครั้งนะจดไม่ทันฮะ
อ่า
นี่เขาหนึ่งสองสามเนี่ยหน้ากระดานเนี่ย
นี่อยู่อยู่ที่หน้าจอ
หน้าจอเลยถ่ายรูปเลยโทรศัพท์ถ่ายรูปแช่เลย
แล้วครับ
ครับ
ครับ
ครับเพราะเอิญว่าถ่ายไม่เป็น
ครับเอาเอาว่า
อ๋อโอเคอ่าทวน
ล้างล้างทำความสะอาดนะครับปล่อยให้ความชื้นหมดไปทาสีรองพื้นปูนเก่าหนึ่งรอบทาสีทับหน้าสองรอบครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
โอเคได้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับนะครับอ่าอันนี้จากอุดรธานีไปรับอีกสายหนึ่งอาจารย์จากคุณสุวิทย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมครับถามเลยครับ
ผม ผมมีปัญหาคือชานที่อยู่กับพื้นดินนะครับ
ครับ
ข้อต่อจากตัวบ้านไปมันร้าว
ครับ
มันมันร้าวมันร้าวเป็นตะเข็บประมาณสักสามมิลสี่มิลเนี่ย
ครับ
จะหาอะไรไปยามันดีแล้วก็มาให้เห็นรอยร้าวเขาบอกว่าพื้นมันทรุดนิดหน่อยมันเป็นชานบ้านนะครับ
ครับ
อืม
อืมอาจารย์
ไม่เป็นถึงคือถ้าถ้าถ้าร้าวอย่างนี้ที่ที่เห็นนี่ก็คือใช้ปูนซ่อมโครงสร้าง
ครับ
ปูนอะไรนะครับ
คือ อ่าปูนที่ใช้เนี่ยปูนที่ใช้คือปูนซ่อมโครงสร้างร้าวร้าวไปตามแนวแนวคานหรือเปล่าฮะ
แนวตั้งแนวตั้งขวางคานครับ
เออขวางคานอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับผม
อืมก็คือเซาะเซาะให้ให้เห็น
คือต่อจากเสาครับมันมีคาน
อืม
คานยื่นมาเป็นเป็นระเบียงทางขึ้นนะ
อ๋อ
อืม
ฮะ
อืม
ระเบียงคานยื่นครับ
ขึ้นขึ้นมาสักสองเมตร
อืมอืม อืม
ทีนี้ มันร้าวตรงระหว่างเสากับคานอันนี้แหละครับเป็นรอย
คือร้าวตรง
แยกประมาณสักสามมิลสี่มิลนะครับรอยแยกเขาบอกพื้นมันทรุดเขาก็ว่าเขาทำ
ร้าวร้าวตรงที่หมาย
ตอนตอนเขาก็ใส่เหล็กแล้วเวลาทำวันนี้ทำได้ประมาณสามปีเองครับ
ครับ
ร้าวตรงที่หมายเลขหนึ่งเนี่ยนะก็ใช้ปูนซ่อมโครงสร้างเนี่ยครับสกัดให้เห็นเหล็กนะ อาจจะไม่เห็นเหล็กหรืออะไรก็ตามสกัดลงไปแล้วก็ใช้ปูนซ่อมโครงสร้าง
อ๋อเห็นเห็นผมถามเขาบอกเขาจะใช้เคมียาแล้วก็ปิดเฉยๆเขาบอกไม่เป็นไรผมว่าไม่สกัดให้เป็นร่องเหรอ
ก็ต้องก็ต้องสกัดให้เป็นร่องเพราะมันได้มีแรงยึดเกาะมากขึ้น อ่าก็คือใช้คือคือวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายสุดแล้วคือ
อ๋อครับครับ
เนื่องจากว่าทั้งเสาทั้งคานเนี่ยพอสกัดแล้วมันก็จะเป็นโพรงนิดๆปูนที่ใช้ควรเป็นปูนซ่อมโครงสร้างเพราะปูนเหล่านี้มันจะแข็งแรงทนทานและมีแรงยึดเกาะสูงครับ
ครับปูนปูนซ่อมโครงสร้างนี่ไม่เข้าใจครับผมผมไม่ใช่ช่างครับ
อ่า เอ่อก็คือ ภาษาก็คือใช้สำหรับซ่อมเสาคานเนี่ยโครงสร้าง
ครับ ไปตามร้านวัสดุก่อสร้างครับแล้วก็ไปถามหาปูน repair mortar หรือซีเมนต์ซ่อมโครงสร้างนะครับจะมีเฉพาะเลยนะครับจะมีเป็นเคมีเฉพาะขายเป็นกระป๋องหรือขายเป็นถุงนะครับถุงหนึ่งก็ฉีกถุงมาแล้วก็ผสมน้ำอย่างเดียวแล้วก็ทำการฉาบได้เลยจะมีแรงยึดเกาะสูงครับ
อ๋อซีเมนต์ครับครับ ครับ อ๋อ ครับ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 
นะครับ
เข้าใจแล้วครับครับ
โอเคได้ครับผมขอบคุณมากครับ
ผม
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมนะครับทุกคำถามก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม หนึ่ง สาม นะครับหรือว่าฝากคำถามทาง Line ID ก็ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า หก หก สี่ นะครับรวมจะ กดไลค์กันที่แฟนเพจก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กูไก่รู้นะครับ G O O G A I R U กูไก่รู้แต่ท่านอย่าโทรเข้าที่มือถืออ่าเบอร์เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า หก สี่ นั้นคือเป็นทั้ง Line ID และเบอร์โทรศัพท์นะครับขออภัยว่าถ้าเกิดท่านโทรเข้ามาตอนนี้เราก็รับสายไม่ได้ขอให้ส่งเป็นทาง Line กันเข้ามาแทนนะครับไปรับสายต่อไปอาจารย์จากคุณสันติสวัสดีครับคุณสันติครับ
ขออนุญาตครับผมพอดีคือผนังบ้านด้านนอกนะครับผมอยาก
ครับ ครับ
แปะผนังแต่เป็นแผ่นทรายหินใหญ่นะมันจะใช้ปูนอะไรครับถึงจะยึดแน่นครับ
ครับ
อืม ไปไปไปแปะ
จะแปะด้วยอะไรนะครับ
แผ่นหินทรายครับแผ่นใหญ่ครับผม
อ๋อครับ
อืม ใหญ่ใหญ่นี่หมายถึงใหญ่ใหญ่แค่ไหน
ก็ประมาณกว้างสามสิบครับผมยาวจะประมาณสี่สิบห้าสิบประมาณนี้นะครับ
ขนาดไหน
อ๋อคือคือถ้าเป็นผนังข้างนอกใช่ไหมฮะแล้ว
ครับ
ครับผม
แล้วแปะไงแปะไปสูงไหม หรือแปะ
ก็สักประมาณนักเมตรหนึ่งครับผม
อ๋อโอเค
ก็ใช้กาวซีเมนต์ได้เลยนะครับแต่ว่าให้เลือกใช้กาวซีเมนต์สำหรับหินธรรมชาตินะครับหรือว่ากาวซีเมนต์สำหรับกระเบื้องแผ่นใหญ่นะครับ
เออต้องกระเทาะไหมครับอาจารย์
เอ่อจริงๆแล้วไม่ต้องก็ได้ครับถ้าเกิดว่าพื้นผิวปูนเดิมเนี่ยมีความแข็งแรงอยู่นะครับแล้วก็สีไม่ได้โป่งพองไม่ได้หลุดล่อนนะครับ
ครับผม ครับผมครับผม
อ่าเราก็แค่เอาใช้แปรงหรือใช้ผ้าเช็ดเอาคราบฝุ่นละอองออกไปให้หมดนะครับจากนั้นก็ไปซื้อกาวซีเมนต์ที่สำหรับสำหรับกระเบื้องแผ่นใหญ่นะครับราคาอาจจะสูงหน่อยจะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทขึ้นไปนะครับ
ครับผม ครับ ครับครับผมครับ
เลือกซื้ออย่างนั้นแล้วก็มาฉาบไว้ที่ผนังแล้วก็ฉาบไล้หลังกระเบื้องก็ได้นะครับ หลังหินนะครับแล้วก็โปะเข้าไป
ครับ
ครับผมครับ
ทำคือปูจากข้างล่างนะครับปูจากชิดล่างสุดขึ้นไปแล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นไปก็จะไม่ต้องใช้ตะขอแต่ถ้าเกิดว่าเราจะทำสูงกว่านั้นควรจะมีตะขอนะครับซึ่งตามร้านหินเขาจะมีอุปกรณ์เสริมตรงนี้นะครับมีการซ้อเข้าไปในผนังแล้วก็มีการใช้ตะขอเกี่ยวเพื่อล็อกเอาไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับ
ครับผม ครับผมครับ ครับผมอาจารย์นี่คืออีกอย่างนึงครับคือสมมติว่าถ้าเราจะเล่นขอบบัวครับผม ขอบบัวหมายถึงเส้นหน้ากว้างน่าจะประมาณสามสี่นิ้วนะครับผม
ครับ
ครับ
โดยใช้หินทรายนี้ใช่ไหมครับ
คือติดติดภายนอกบนบนหินทรายอีกทีครับผม
อ่าก็ใช้ถ้าเกิดว่าเป็นแค่แผ่นหน้ากว้างสามนิ้วหรือสี่นิ้วเนี่ยเป็นบัวเนี่ยก็คือใช้กาวซีเมนต์ติดได้อยู่แล้วครับไม่ไม่ไหลไม่หลุดครับ
ครับครับผมครับผม
แต่ต้องใช้กาวซีเมนต์เท่านั้นนะครับ
ครับผมครับผมขอบพระคุณครับอาจารย์ครับผมครับผม
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับนะครับแหมก็ทุกสายก็ยังโทรเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม หนึ่ง สาม แล้วก็ฝากกดไลค์กันที่แฟนเพจได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กูไก่รู้นะครับรวมตั้งต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการใจดีของเราไม่ว่าจะเป็นสีนิปปอนเพนต์ปตทแท้งเสือมอต้าแล้วก็ท่อตาช้างจากผู้เชี่ยวชาญเรื่องของระบบท่อนะครับเรายังมีสายรอกันอยู่อาจารย์
ครับ อืม
นะครับส่วนทาง Line ID ที่ท่านส่งมานั้นนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยตอบทีหลังให้นะครับแต่ว่าที่ท่านโทรเข้ามาเนี่ยเราตอบสายสดกันก่อนนะครับต่อไปเป็นสายคุณวิไลวรรณสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมครับ
ค่ะ คือที่บ้านนะคะ ปูปาเก้คือ
ครับ
ก่อนนี้มันเป็นเป็นยกพื้นขึ้นมาใช่ไหมคะปรากฏว่าเราก็รื้อพื้นออกเพราะน้ำพอพื้นมันเอ่อน้ำมันเข้า
ครับ ครับ
ทีนี้พอให้ช่างมาเทปูนนะคะพอช่างเทปูนแล้วเขาเขามามาทราบทีหลังว่าเขาไม่ได้ปูพลาสติก
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ปาเก้พอพอเอาปาเก้ลงตรงตรงปูนเลยนะคะ
ครับ
ไม้ปาเก้มันก็ยุ่ยเป็นแห่งแห่งแห่ง
ครับ
สัตว์ปุ้ยยุ่ยไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราจะแก้ยังไงคะ
อืม
แต่เป็นปาเก้ยุ่ยหรือหรือว่าพื้นปูนยุ่ยนะ
พื้นปูนเนี่ยคงที่เพราะว่าไม้ปาเก้อยู่บนพื้นปูนนะคะ
อืม
ครับ
อืมอืมคือถ้าเป็นไปได้คือแกะไอ้ตรงนี้ออกก่อนแต่อาจจะไม่เกี่ยวพลาสติกข้างล่างเท่าไหร่น่าจะเกี่ยวกับที่พื้นนี่แหละ เป็นหลัก คือพลาสติกความชื้นนั้นมาสองทางนะมาจากใต้ดินกับมาจากกลางอากาศอันนี้ใต้ถุนสูงไหมครับ
ทีนี้มันใต้ถุนเป็นทึบไปแล้วนะคะประมาณ
อืม
ครึ่งเมตรนะคะ
เอาครึ่งเม็ดก็ความจริงก็ใต้ถุนสูงนะแต่ว่าหมายถึงว่าการมีพลาสติกหรือไม่เนี่ยมีสองทางคือความชื้นมาจากอากาศกับมาจากใต้ดิน
ครับ
ไอ้พลาสติกนั้นปูสำหรับความชื้นใต้ดิน แต่นี้ ที่มันยุ่ยเนี่ยคงไม่เกี่ยวกับไอ้สองอย่างนั้นแหละมันน่าจะเกี่ยวกับพื้นปูนอย่างเดียวเพราะว่าสองอย่างนั้นไม่มีผลต่อพื้นปูนเลยตอนนี้พื้นปูนตรงนั้นยุ่ยเลยใช่ไหมฮะ
พื้นปูนยังคงที่แต่ว่าไม้ปาเก้ที่ปูบนพื้นปูนปูนนะคะ
ยุ่ย
มันจะค่อยๆสลายไปเรื่อยไปเรื่อยทีละแผ่นทีละแผ่นเป็นวงวงทั่วบ้านเลยค่ะ
อ๋อ อืม อ๋อ คือคือคือมีความชื้นมีความชื้นแต่แต่อย่างที่บอกนะแก้ไขโดยใช้สมมุติถ้าจะแก้ใหม่คือทาซีเมนต์ทากันซึมซะเพราะไม่มีโอกาสทำใต้ถุนแล้วนะฮะ มีมีโอกาสที่ทำอะไรใต้ถุนมีไหมไม่มีแล้ว
อ๋อ ไม่ไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าเทเอาทายเอาทรายถมไปแล้วก็เทปูนทับ
ไม่ได้ นะครับคือ อ่าถ้าเป็นไปได้ก็คือหมายถึงว่าพื้นเดิมเนี่ยแหละแต่ว่ารื้อปาเก้ออกให้หมดแล้วทาซีเมนต์ทากันซึมซะแล้วปูปาเก้บนซีเมนต์ทากันซึม
ซีเมนต์ทากันซึมนะคะมันมันเป็นชื่อชื่ออะไรคะชื่อชื่ออะไรที่ดีคะ
แต่นะคือวิ อ่า
เป็นซีเมนต์กันซึมชนิดตกผลึกนะครับเป็นพวก
ตกผลึก
คริสตัลซีเมนต์นะครับทาลงไปก็ถ้าเกิดในท้องตลาดก็จะมีแลงโก้สองสองห้าอย่างเงี้ยครับ
แลงโก้สองสองห้าแลงโก้
อ่าแลงโก้สองสองห้านะครับเป็นซีเมนต์ที่ทากันซึมแล้วก็จะต้านแรงดันหรือความชื้นที่มาจากอีกฝั่งหนึ่งหรืออยู่ใต้ดินขึ้นมานะครับ
สองสองห้า
วิธีการอย่างที่อาจารย์บอกไปก็คือว่าถ้าตอนนี้มันยังไม่เป็นเป็นยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยรวมเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะคือถ้ากรีดได้นะครับถ้ามันยุ่ยอย่างนั้นก็คือกรีดให้มันเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเป็นเป็นช่องๆไว้ก่อนเพื่อให้ความชื้นเนี่ยมันระเหยออกมาได้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราดูแล้วความชื้นมันออกไปแล้วแล้วมันไม่ลุกลามถึงแผ่นอื่นเนี่ยเราอาจจะจะเติมเต็มไปด้วยแผ่นไม้ปาเก้เป็นชิ้นๆเข้าไปแทรกหรือว่าจะเป็นลักษณะของโมเสกก็ได้นะครับเราลองแต่งดูด้วยโมเสกลายไทยๆลายสวยๆเนี่ยบางบ้านเนี่ยเวลามีปัญหาเรื่องปาเก้เนี่ยเขาเอาตรงส่วนนั้นออกแล้วก็แซมไปด้วยโมเสกก็มีความสวยงามอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับเราอาจจะไปเล่นเล่นลายในในพื้นบ้านนะครับ
คือคือตอนนี้มันมันมันแหว่งเป็นเป็นชิ้นชิ้นไปหาปาเก้แผ่นเล็กใช่ไหมคะมันก็สลับมันก็อันนี้แหว่งแล้วอันนี้ก็ยังเต็มแผ่นอยู่อันนี้ก็แหว่งก็สลับไปเรื่อยฉะนั้นเราก็งัดอันที่แหว่งออกใช่ไหมคะ
ครับ อืม งัดอันที่แหว่งออกนะครับก็คือใช้ กรีดออกนะครับถ้ามันถ้ามันไม่ได้เข้าลิ้นนะครับเป็นแผ่นๆแบบไม่เข้าลิ้นก็ก็ยกขึ้นมาแล้วปล่อยให้ยังไม่ต้องทำอะไรไปก่อนให้ความชื้นมันมันระเหยไปก่อนนะครับเท่าที่จะออกได้จากนั้นเนี่ยก็ก็ค่อยติดลงไปใหม่แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแล้วมันยังยังลุกลามไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดจะต้องถึงขนาดรื้อทั้งหมดก็ค่อยรื้อทั้งหมดแล้วก็ใช้ซีเมนต์ทากันซึมนะครับทาลงไปบนบนพื้นผิวนั้นโดยใช้แลงโก้สองสองห้าอย่างเงี้ยนะครับจากนั้นก็ค่อยปูด้วยปาเก้ลงไปใหม่นะครับความชื้นมันก็จะขึ้นมาไม่ได้ละนะครับ
อ๋อแลงโก้สองสองห้าทีนี้ถ้าเรา
ครับ
ครับ
ช่วงนี้เรายังไม่จ้างช่างเราพอยังอยู่ได้เราก็รื้อออกแล้วก็ทาด้วยแลงโก้สองสองห้าแล้วก็อ๋อหมายหมายถึงรื้อออกแล้วก็เว้นไว้สักกี่วันคะถึงจะทาแลงโก้สองสองห้า
ถ้าถ้ารื้อออกก็ทำได้เลยครับก็คือทำความสะอาดพื้นผิวแล้วก็ ซื้อตัวสองสองห้าเนี่ยมามันจะมีสอง part นะครับเอา A บวก B แล้วก็มาทาไปบนพื้นผิวจากนั้นก็ปล่อยให้ความชื้นมาระเหยหรือว่าปล่อยให้ตัว ปูนเนี่ยมันเซ็ตตัวนะครับสัก สองสามวันนะครับหรืออาทิตย์หนึ่งก็ได้จากนั้นก็ค่อยปูปาเก้ลงไปใหม่นะครับ
ค่ะ ปูปาเก้ขึ้นไปใหม่ก็ซื้อไม้ให้มันเท่ากับร่องที่เราขุดออกไป
ครับ ครับ
ครับผม
อ๋อค่ะแล้วแล้วอ๋อแต่แต่ว่าถ้าสมมุติสมมุติต่อไปเราเรารื้อใหม่หมดเราไปใช้ไม้มารีเนตอะไรนะ
ลามิเนต
อะไรเออลามิเนตแทนนี่จะได้ไหมคะ
ครับ
ก็ไม่ควรนะอาจารย์เพราะว่าขนาดขนาดถ้าเกิดความชื้นนี่ยังขึ้น
เป็นไงครับอาจารย์
อืม
กับไม้ปาเก้เยอะ
อืม
ถ้าลามิเนตเนี่ยจะยิ่งบวมง่ายกว่าปาเก้อีก
อ๋อค่ะ
ก็ต้องทำระบบคือถ้าเกิดโดยรวมเนี่ย ถ้าเกิดจะรื้อออกนะครับต้องทำระบบกันซึมก่อน ให้ทั่วทั้งบริเวณ
ครับ
เอ่อแล้วการกันความชื้นจริงๆไม้จริงเนี่ยมันยังบล็อกหรือว่ายังรับความชื้นได้มากกว่าไม้ลามิเนตเพราะไม้ลามิเนตถ้าทำไม่ดีหรือว่ามีความชื้นเยอะเนี่ยจะบวมและยุ่ยเร็วกว่าไม้จริงด้วยซ้ำไปนะครับ
นั่นเอง
อ๋อค่ะค่ะ
อืมครับผม
ค่ะค่ะขอบพระคุณนะคะ
นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมนะครับไปอย่างรวดเร็ว ไปอีกสักสายหนึ่งอาจารย์อยากเอ่ออย่างรวดเร็วอาจารย์จากคุณเจรเดชสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเจรเดชครับ
ครับ
ครับผม
ครับคือขอถามเลยนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
คือเสาฮะเสาไอ้ข้างบ้าน
ครับ ครับ
ตัวที่ตัวรอบตัวบ้านนะมันชอบมันมีรอยแตกเลยฮะ
ครับ ครับ
ก็มาซ่อมปะหลายทีแล้วมันก็มันก็แตกออกมา
อืม
อยู่เรื่อยฮะแต่มันก็แตกไม่เยอะฮะแต่นี่จะจะใช้อะไรซ่อมมันนะครับ
ครับ
เห็นหมายถึงเห็นเหล็กไหมเห็นเห็นเหล็กไหมเวลามันแตก
เออไม่เห็นฮะแต่ว่าเราเคยให้ช่างเขาเคาะไปถึงถึงเหล็กแล้วก็แล้วก็เขาปะฉาบใหม่
อืม อืม ทีนี้
ครับ
มันก็แตกอีก
ทีนี้การปะ การปะฉาบครั้งต่อไปเนี่ยพยายามใช้อย่างนี้ว่าอย่าใช้ปูนธรรมดา
ครับ
ใช้น้ำยาประสานคอนกรีตปุ๊บแล้วก็ใช้ปูนเขาเรียกว่าปูนซ่อมโครงสร้างหรือ repair mortar ปูนชนิดนี้จะมีใยไฟเบอร์อยู่ด้วยมันจะยึดเกาะได้ดีแล้วมันจะได้ไม่กระกระเทาะออก
ครับ
ต้องต้องมีน้ำยาประสานคอนกรีตด้วยใช่ไหมฮะ
มาอีกครับ ถ้ามีน้ำยาประสานคอนกรีตป้ายไปก่อนมันจะดีเพราะว่าเนี่ยเกี่ยวว่ามันอาจจะมีสนิมไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
ครับ อืม
อ๋อแล้วเราถ้าเกิดสมมติเราเห็นเหล็กเราต้องขัดไหมครับอาจารย์ครับ
คือถ้าเห็นเหล็กแล้วมันยังไม่เป็นสนิมมากก็ขัดโดยใช้แปรงลวดแต่ถ้าเหล็กแล้วมันขาดเกินครึ่งเส้นก็ตัดมันแล้วก็ต่อมันใหม่เลยเชื่อมเข้าไปครับ
ครับ
อืม
ถ้ามองเห็นเหล็กแล้วมันขาดนะเช่นมันแหว่งอาจจะแหว่งเกินครึ่งเส้นประมาณเนี้ยแหว่งกินกินกินเข้าไปเกินครึ่งเส้นแล้ว
ครับ
ครับ
อ๋อครับครับแล้ว
โอเค
นะ
อีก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 อันหนึ่งฮะคืออาจารย์ไปรอบรอบบ้านเนี่ย
ได้ครับ ครับ
อืม
ประมาณห้าเจ็ดสิบเซนเนี่ยมันจะ มันจะร่อนนะครับ
อืม
ครับ
อันนี้เราจะทำไงครับ
อ่ะ
ครับ
มันชื้นนะฮะ
ขูดขูดลอกสีออกให้หมดก่อนนะครับ
ครับ
ปล่อยไปเลยคือสักอาทิตย์สองอาทิตย์เราลองดูว่าพอเราเอาสีออกหมดแล้วเนี่ยความชื้นมันออกง่ายๆแล้วมันจะหมดไปหรือเปล่านะครับแล้วก็ใช้เอาถุงพลาสติกนะครับตัด สามสิบคูณสามสิบ เซนแล้วก็ไปแปะไว้บนตรงผนังนะครับพอปะไปแล้วเนี่ยแล้วลองดูสังเกตไปอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยว่าไอตัวแผ่นพลาสติกเนี่ยมันยังมีฝ้าอยู่ข้างในไหมถ้ายังมีฝ้าอยู่ก็แสดงว่ายังมีความชื้นอยู่นะครับต้องรอจนกว่ามันจะหมดความชื้นนะครับพอหมดความชื้นแล้วเนี่ยเราค่อยทาสีรองพื้นปูนเก่าหนึ่งรอบแล้วก็ค่อยทาสีทับหน้าสองรอบทับครับแต่ถ้าไม่หายจริงๆมันมันยังไม่หมดสักทีเนี่ยก็อาจจะต้องไปใช้พวกซีเมนต์ฉาบกันซึมนะครับชนิดอย่างเมื่อสักครู่นี้เมื่อสายสักครู่นะครับก็คือใช้ตัวชนิดที่ตกผลึกนะครับมันก็จะซึมเข้าไปในผิวคอนกรีตทำให้
ครับ ครับ ครับ
กั้นความชื้นเอาไว้แล้วค่อยทาสีทับนะครับลองดูทีละขั้นตอนก่อนละกันครับ
ครับ ครับผม
ครับครับ
อ่าประมาณนี้ครับผมได้ครับขอบคุณครับครับหมดเวลาพอดีอาจารย์ครับแหมช่วงนี้ต้องบอกว่าเราอยู่กันถึงแค่บ่ายสองนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
แต่ว่าท่านผู้ชมที่ติดตามก็ยังสามารถที่จะกดไลค์กันทางแฟนเพจที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กูไก่รู้ได้นะครับแล้วก็ฝากคำถามทาง Line ID ก็ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า หก หก สี่ รวมทั้งฝากคำถามทางเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กูไก่ ดอท เน็ต นะครับแล้วเดี๋ยวบ่ายสามโมงไปเจอกันทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า Active Radio คลื่นเมืองไทยแข็งแรงนะครับแล้วก็ติดต่อโฆษณาในรายการเราได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า หก หก สี่ ต้องขอบคุณสำหรับซีนิปอนปตทแท้งเสือมอต้าและท่อตราช้างผู้เชี่ยวชาญเรื่องของระบบท่อนะครับรวมทั้งมิสเตอร์เพนและชไนเดอร์นะครับที่จะเข้ามาเร็วๆนี้ทั้งหมดนี้ทำให้รายการเราอยู่ได้ถึงวันนี้แล้วก็ต่อไปนะครับก็ติดตามสนับสนุนรายการเราได้ใครที่จะติดตามก็สามารถฝากฝากมาทาง Line ก็ได้นะครับให้เราติดต่อคันเข้าไปได้วันนี้ผมสัญชัย ขนานอาจารย์สำเริง ฤทธิ์พริ้งและคุณสุวิชาพารักษาลาไปก่อนครับสวัสดีครับครับ <laughs>
สวัสดีครับครับ <laughs>
สนับสนุนโดย ผู้นำระบบสัญญาณกันขโมยแบบไร้สายแม็กเวลโทร ศูนย์ สอง สาม เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ สีนิปปอนทริปเปิลชิลสีทาบ้านคุณภาพสูงมาพร้อมด้วยสี่คุณสมบัติของสีรักโลกทนทานนานนับสิบปี บริษัท พี ที ที Tank Terminal จำกัด เสือมอต้าปูนก่อปูนฉาบสำเร็จรูปสำหรับอิฐมอญอิฐมวลเบาใช้เสือมอต้า
มิสเตอร์เพนศูนย์รวมจำหน่ายผลิตภัณฑ์รักษาเนื้อไม้คุณภาพสูง บอนเด็ก ซาโดลิน เจ สิบเอ็ด และตัวแทนจำหน่ายสีนิปปอนเพนพบกับผลิตภัณฑ์อีกมากมายที่มิสเตอร์เพนได้แล้ววันนี้ ที่สาขากระทิงลาย เทพประสิทธิ์ พัทยานาเกลือ หัวหิน เกาะช้าง อโยธยา ภูเก็ต สมุย โทร ศูนย์ สอง แปด เก้า หก สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หรือ ศูนย์ แปด สาม